ครับก็ฉีดยา เกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนทางใบไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องยากันลาผสมไปด้วยนะครับ แล้วก็ยาเกี่ยวกับเพลี้ยไฟลายแดงต่างๆนะครับ เราก็ผสมไปนะครับทีเดียวเลยนะครับ สูตรทางดินแล้วก็ยาทางใบนะครับ ถือว่าฉีดไปในพร้อมกันทีเดียวนะครับ ก็เพลี้ยไฟลายแดงครับเน้นมากเลยเกี่ยวกับเรื่องลายขาวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องปลูกพริกเหลืองอินโดนะครับ ถ้าใคร ไม่เข้าใจนะครับ โทรมาถามน้าชัยได้เลยนะครับ เกี่ยวกับพริกเหลืองอินโดนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยตามที่น้าชัยว่านะครับ แล้วก็จะเอาออกมาผลผลิตอย่างนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ เกี่ยวกับการทำปลูกพริกเหลืองอินโดนะครับ มันไม่ยากนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สุดยอดมากเลยครับ ดก เก็บก็เหลืองแดงส้มนะครับสามสีนะครับเนี่ยเหลือง แดงส้มนะครับ เหลืองแดงส้มนะครับ รับประกันราคาอยู่ที่ 40 บาทจนถึงนะครับ100 บาทนะครับ จากเก็บแดงสด 100 จนถึง 200 บาทนะครับนั่นคือแดงแดงสดสดยาวๆ สวยๆอวบๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตามมาตรฐานที่น้าชัยตั้งไว้นะครับแล้วก็ประมาณนะครับ100 จนถึง 400 บาท นั่นคือเกี่ยวกับเรื่อง พริกแห้งนะครับ ใครเก็บแดง ตากให้น้าชัยก็ได้นะครับ 100 บาทจนถึง 400 บาทนะครับ เราก็ดูความสวยของเม็ดนะครับ อย่าลืมให้ได้เลยนะครับ ถือว่าเคล็ดลับดีๆ จากการปลูกพริกเหลืองอินโดนะครับของโครงการปลูกพริกเหลืองอินโด นะครับชุดที่ 1 ของน้าชัยนะครับ ส่งออกและแปรรูปด้วยนะครับเป็นพริกแกงด้วยนะครับ ถือว่าท่านใดสนใจนะครับ ทักแชททักไลน์นะครับ มาแล้วก็จะลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ไม่ยากครับซื้อกาด้วยการเข้าโครงการมาก็คือ ชื่อที่อยู่มา แล้วก็พร้อมเบอร์โทรแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็แจ้งมาว่า จะ เจตนาปลูกกี่ไร่นะครับ แล้วก็ลงมานะครับ แค่นั้นเองน้าชัยขายเมล็ดพันธุ์ไม่มีการขายกล้าและขายยาขายปุ๋ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งต่างๆน้าชัย ซื้อเงินสด ไปทุกสถานที่ หน้าสวนเลยทีเดียวนะครับ จ่ายเงินสดนะครับงดเชื่อเบื่อทวงนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยใช่ไหมครับ ท่านใดก็ทักแชททักไลน์มานะครับ